วันเวลาล่วงไปล่วงไป วันนี้เราทำอะไรกันอยู่ สวนถนอมรักษาสวัสดีทุกคนครับ สบายดีกันนะครับ วันหยุดสุดสัปดาห์ต้นเดือนเมษา สองห้าหกแปดครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งผมก็แวะมาถ่ายทำ คลิปวิดีโอนะครับ มาบอกเล่าเรื่องราวแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ แล้วก็เผื่อเพื่อนๆมีอะไรแลกเปลี่ยนก็ยินดีนะครับ คอมเมนต์กันมาได้นะ สอบถามกันมาได้เลย อาจจะแปลกตานิดนึงนะครับว่าเอ๊ะที่ผมมายืนอยู่เนี่ย มาถ่ายอะไรให้ดูนะครับ มันใช่ที่ของเราหรือเปล่า อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ผมจะบอกว่าวันแรกๆเมื่อ สามสี่ ปีก่อนเนี่ยที่ได้เดินเข้ามาดูที่ดินเนี่ยนะครับว่าที่ดิน ของครอบครัวภรรยาเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ เพื่อนๆเห็นตรง นี่ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีคันนาเล็กๆตรงนี้เห็นใช่ไหมฮะ อ่า เนี่ยครับ ทางเข้าที่เมื่อก่อนเริ่มต้นจากตรงนี้เลยครับ แล้วก็ไม่ได้ราบเรียบแบบนี้นะไม่ได้เป็นทุ่งหญ้าไม่ได้เป็นทุ่งนาแบบนี้นะครับ เมื่อก่อนค่อนข้างรกกว่านี้นะครับเพราะว่าเจ้าของแปลงเขาก็เพิ่งจะเริ่มมาทำเหมือนกัน นะครับตรงนี้ด้านหน้าเนี่ยเจ้าของแปลง ที่ติดกันเนี่ยเขาก็เลี้ยงวัวนะครับมีเป็นอาชีพเกษตรกร แล้วทางเข้าตรงนี้เป็นทางสาธารณะครับ อ่า เราก็เลยคุยกันครับว่าเออ ถ้าทางเข้าที่เรามันแคบๆลำบากงี้ ไม่ดีแน่นะครับเราต้อง ขยับขยาย ทางสัญจรในการเข้าที่เนี่ยสำคัญนะครับ ตอนแรกเนี่ยก็ คิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีนะครับ เราจะเริ่มต้นจากการที่ ซื้อที่ ทั้งแปลงเลยดีไหม มันจะหนักหนาเกินไปนะครับ ก็เลย คิดว่าเออ ตรงนี้มันเป็นทางสาธารณะอยู่แล้ว แล้วถ้าทางด้านข้างหลังเนี่ย เราขอเขาซื้อที่ดิน ทางเข้าเข้าไปแต่เราก็ทำให้เป็นทางสาธารณะด้วยนะครับเพื่อ ชาวบ้านแถวนี้เขามาใช้ประโยชน์ด้วย อ่ะผมก็เลย ตัดสินใจกันครับคุยกันเนี่ย ก็เลยมาซื้อที่ตรงนี้ครับ เป็นทางเข้า โอเคแล้วเราก็ทำเป็น อันนี้ตรงนี้ให้เป็นทางสาธารณะด้วยนะครับสามารถมาใช้ร่วมได้นะครับชาวบ้านแถวนี้นะครับเราก็ เผื่อเขาจะเข้ามา เอ่อ มาข้างในนะครับมาดูเหมืองมาดูน้ำนะครับ มาดู ไร่ข้างในนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ทางญาติของทางภรรยาผมเนี่ยเขาก็ ปลูกข้าวโพดด้วยนะครับ ก็เลย จะได้สะดวกในการนำรถเข้ามานะครับ จะได้ง่ายในการสัญจรนะครับ โอเคเราก็ทำมานะครับ ตรงนี้ก็ ปล่อยโล่งนะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็ที่มาถมที่มาทำเป็นคันได้ก็คือ นำดิน จาก ที่เราขุดสระนั่นแหละครับ นะครับ มา ใส่รถใหญ่มา ดำไว้ดำไว้นะครับ ได้ระดับ กว้างประมาณสามเมตรก็ขอซื้อ ตอนแรกก็ เข้าใจว่า เขาจะขายไหมอะไรไหมแต่ก็ด้วยความโชคเมตตาครับ พี่ตรง ที่เป็นครอบครัวของทางที่ตรงคอกวัวเมื่อสักครู่เนี่ยเขาก็ขายให้แบ่งให้นะครับ ก็คุยง่ายนะครับเราก็ตัดสินใจพอตัดสินใจ แบ่งที่ให้เราปุ๊บเราก็เอาเลย รีบ โอนไวนะครับจัดการทันที อ่าที่สาธารณะก็สุดตรงนี้นะฮะ นี่ตรงหัวมุมนี้ก็จะเป็น สามตรงแยกตรงนี้ก็จะเป็นที่ของเราละ นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวแผนในอนาคตเดี๋ยวก็อาจจะต้องทำรั้วรอบขอบชิดนิดนึงนะครับแต่อีกสักระยะหนึ่ง ตอนนี้ก็ด้วยความที่ อย่างที่บอกฮะต้องลองศึกษา ต้องลองดูแปลงไปก่อนนะครับ ก็ ทำเท่าที่ไหวไปก่อนนะฮะนี่ครับ อ่าอันนี้เป็นด้านในที่ของเราละ อ่า นี่นะครับ ที่เห็นกว้างๆตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นพื้นที่ ถ้าเห็นตั้งแต่ต้นกล้วยใหญ่ตรงนั้นนะครับ ไล่มานะครับ อ่าตรงเห็นแนวต้นต้นกล้วยเนี่ยนะครับ แล้วก็ขอบไปถึงตรง ด้านข้างเนี่ย พื้นที่ตรงนี้สามไร่นะครับ อืม อันนี้เป็นเฟสสองนะที่เพิ่งจะมาทำตอน เมษา อ่ะโทษครับมาทำเมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมา สองห้าหกแปดนะครับ อันนี้ช่วงปีแรกที่ทำเมื่อสองห้า หกห้าเนี่ยก็เริ่มทำจากตรงนี้ก่อน ถมถนนนะครับ ตรงเฟสสองเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังว่า เอ่อเมื่อตอนต้นปีได้ทำอะไรไปบ้าง วันนี้ก็อยากจะมาเล่าให้ฟังถึง ช่วงแรกก่อนนะฮะ ที่เข้ามาเราก็เนี่ยครับ ทำทางเข้ากันมาเรื่อยๆนะครับ นี่เริ่มต้น เริ่มต้น ถ้าตอนแรกเลยเนี่ยแนวก็จะเป็นตรงนี้ นี่ครับ เมื่อก่อนตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะฮะ แนวตรงต้นขี้เหล็กเนี่ยครับอันนี้จะเป็น ริมที่นะครับหนึ่งไร่อันแรกนะพื้น พื้นพื้นที่เต็มๆเนี่ยคือสี่ไร่นะครับ แล้วปีแรกเราก็มาแบ่งทำก่อนไร่หนึ่งนะฮะ ไร่หนึ่ง นี่ครับก็ อันนี้เดินเข้ามานะฮะ จากทางเข้านี่มาให้ดูจุดเริ่มต้นเลย นี่ครับนี่ก็เป็นสระ สระเล็กนะฮะ สระรูปไต แต่เตือนไตเลยตอนไตตั้งนะฮะ นี่ แต่ก็ถือว่าคุ้มค่าครับ เพราะว่า เราได้ ลงทุนไปแล้วน้ำคือชีวิตครับจะต้องมีน้ำก่อน ต้องมีแหล่งน้ำนะครับเก็บไว้ อันนี้ต้องชมฝีมือของพี่คนที่เขาทำ ขุดสระเลยนะฮะถือว่าพอบอกปุ๊บเขาก็แนะนำว่าเอาแบบนี้ไหม แล้วเขาก็ทำอย่างสวยงามเลยทีเดียวนี่เป็นรูปไต นะฮะแล้วขอบสระก็ นี่แหละครับก็ปลูกพวก ไม้ยืนต้นไว้ก่อนนะครับแต่งสวนนี่ อันนี้เป็นต้นสะเดานี่ สะเดา สะเดาน้ำปลาหวานนี่แหละครับที่เราชอบกินเนี่ยพี่สะใภ้ผมก็ชอบทานนะ นี่เดี๋ยวผมกะว่าต้นนี้แหละ ปลูกไว้ จะส่งไปให้ทานนะฮะ นี่แหละครับ อันนี้บริเวณที่ยืนอยู่นี้ก็เป็นบริเวณโคก นี่โคกที่ถมขึ้นมาสูงนะฮะ เป็นโคกนี่แล้วก็คุณพ่อ เขาก็ ออกแบบห้างไว้ให้นะครับบอกทำใหญ่ๆไปเลยนะซึ่งคุ้มแดดคุ้มฝนนะครับห้างเนี่ยก็เพิ่งจะได้ประมาณสักปีกว่าที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านี้ก็ ตรงนี้ก็เป็นลานโล่งเลยครับ เวลามาก็หัวแตกเลยครับร้อนหัวแตกเลย นะต้องกางร่มต้องเอาอะไรกันมานะฮะ พ่อท่านก็เอาไม้เก่า เอาไม้เก่าจากในสวนอีกสวนหนึ่งของพ่อเขานะครับ เอามาแล้วก็ ภรรยาเขาลงทุนนะครับ เมทัลชีทข้างบนนี่ทำคุ้มแดดคุ้มฝนนะครับไว้ ที่หลบ ร้อนหลบฝนนะครับเวลาเราทำสวน อ่าแล้วก็ให้มาดูสระใหญ่ผ่านหูผ่านตากันมาแล้วอย่างที่ผมบอกไปนะ เนี่ยครับ สระใหญ่ เราก็ทำเริ่มต้นครับจากตรงนี้ก่อน เนี่ยครับ สระใหญ่ขุดสระ ตอนแรกเนี่ย ภรรยาผมเขาชอบแนวโคกหนองนาครับ แต่อย่างที่บอกไปโคกหนองนาเนี่ยถ้าเราจะทำเนี่ยถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ ต้องมีเวลาอยู่ในแปลงเยอะพอสมควรนะฮะ ต้องอยู่ที่แปลงเลยล่ะน้ำต้องถึงนะครับแล้วก็ ทำนาก็อย่างที่รู้น้ำก็ต้องเยอะนะ ปลูกนู่นปลูกนี่ก็ต้องใช้น้ำแล้วเรายังไม่มีเวลามาดูแปลงก็เลยปรับแผนนั้นก่อน อ่ามาทำเป็น ขอลองปลูกป่าผสมผสานเพราะว่า ช่วงปีแรกครับที่บอกไปขุดสระเสร็จ ที่บอกว่าสอง สองสระเนี่ยนะครับสองสระกับทำถนนทางเข้าอะไรเงี้ย ใช้เวลาประมาณสี่วันนะครับเบ็ดเสร็จ ใช้เวลาประมาณสี่วัน นั่นแหละครับ ก็ สามปีที่แล้วอะ ประมาณพฤษภานะฮะ จำได้เลยว่า ทำกันมานะฮะสามปีก็ ปีแรกๆก็ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองเท่าไหร่ละแต่ว่าเนี่ยครับพอถึงเวลาหนึ่งทำไปได้สักระยะหนึ่งก็เริ่มรู้สึกว่าเออ เราก็ทำได้ก็เลยอยากจะมา บอกเล่านะครับ ให้ฟัง นี่ นี่ก็เป็นต้นยางนานะครับ ยางยางนานี้ก็เพิ่งปลูกนะครับ เขาว่าสามปีจะมีเห็ด ก็ลองดูว่าจะมีไหม นี่อันนี้ก็เป็นต้น ชมพูพันทิพย์ครับ อันนี้จะเป็นต้นแรกๆที่ปลูกในสวนเลยนะฮะปีแรกก็ปลูกแล้วนะครับแล้วก็เหมือนเขาจะเดี้ยงนะตอนแรกแต่ว่า ก็รอดนะพอเริ่มฝนมาใหม่ก็รอด ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสักครับ ที่ปลูกสักเพราะว่าเอาไว้คุมหญ้าครับใบเขาใหญ่ เวลาใบเขาแผ่ออกมาเนี่ยมันจะค่อนข้างคุมหญ้าได้ดี นะฮะ นี่ อันนี้ก็เป็น ไผ่ต้นแรกเลยนะครับ ที่ปลูก อ่านี่มีชาวบ้าน น่าจะมาเก็บข้าวโพดนะฮะ นี่ไผ่ต้นแรกที่ภรรยาผมเขาลงมือปลูกเองเลยนะไผ่สร้างมน <coughs> ไผ่นี่เราก็ต้องคอยสางด้วยนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยนะเพราะว่าเวลากอเขาใหญ่เนี่ย เวลาจัดการจะลำบากแล้วเวลาตัดไผ่นะครับเวลา สางไผ่เนี่ยก็ ต้องเริ่มต้นจากข้างในนะเวลาตัดไผ่เนี่ยอย่าง ที่เราเห็นกอเนี่ยมีประมาณสัก ยี่สิบลำได้มั้งอันนี้ผมก็เคยสางไปแล้วนะรอบหนึ่ง เนี่ยครับเราก็ควรที่จะสางจาก นะครับด้านในก่อนเนี่ย ต้นที่มือผมจับเนี่ยควรจะสางควรจะตัดออก นะครับไม่ให้เขาถี่เกินไป นี่ อันนี้เป็นต้นที่ ภรรยาผมเขาหวงแหนมากเลยนะฮะ <laughs> เราก็ต้องคอยช่วยดูแลให้เขา อ่าและนี่แหละครับที่บอกว่าเป็น รั้วมิตรภาพนะครับต้นขี้เหล็ก นี่ก็เพิ่งสางไปก่อนหน้านี้ก็สูงนะฮะ โดยรวมครับก็ประมาณนี้นะครับผ่านมาเดี๋ยวเดือนหน้าก็จะครบสามปีแล้วครับ แปลงนี้ก็จะครบสามปีละ ก็ เพียรทำมาเรื่อยๆนะครับ ทำมาเรื่อยๆ ก็สบายตาขึ้นครับ เรื่องหญ้านี่ก็เหนื่อยน้อยลงนะฮะปีแรกๆเนี่ยก็เอาเรื่องอยู่นะครับแต่พอต้นไม้โตเขาก็เริ่มคลุมแต่ก็ต้องดูแลต่อไปครับเพราะว่า นะ นะครับมีหญ้าหลากหลายมากเลยต้นไมยราบก็ขึ้นเยอะนะฮะ ไมยราบนี่ก็ดีต่อการเตือนแผ่นดินไหวนะ บางทีเขาบอกว่าในออนไลน์เนี่ย ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นที่นิยมนะครับเพราะว่าเป็นเตือนการเตือนภัยแผ่นดินไหวที่ดีๆ นะครับแล้วก็แผ่นดินไหวที่ผ่านมา ก็เป็นบทเรียนให้กับพวกเราได้เยอะเลยครับว่า เราอย่า ทำร้ายโลกกันไปมากกว่านี้เลยนะฮะก็ช่วยกันอะไรที่ช่วยได้รักโลกอะไรที่ทำได้ก็ช่วยทำนะครับ ผมสังเกตว่าเนี่ยช่วง ก่อนหน้านี้เมื่อสักสามสี่ห้าปีที่แล้วเนี่ยก็เป็นที่ว่าเป็นช่วงโควิดใช่ไหมฮะ อืมเราก็บอบช้ำกันมามากพอสมควรนะเรื่อง โรคภัยนะครับที่มันมาทางอากาศนี่ก็น่ากลัว แต่ผม มารู้ว่าคนที่เขามีพื้นที่แบบนี้พื้นที่สีเขียวพื้นที่โล่งนะครับ ไม่ได้อยู่ในที่ อากาศปิดเนี่ยนะครับ เขาก็รอดนะเพราะว่า <coughs> อากาศมันระบายถ่ายเทนะครับมันได้อยู่กับธรรมชาติ พวกเชื้อโรคมันก็ ก็ต้องอาจจะมาลายหายไปนะครับ นะครับเพราะว่าผมถึงได้เห็นความสำคัญไงของการ ปลูกต้นไม้นะครับ การอยู่กับธรรมชาตินะฮะ ก็ คลิปนี้ก็ บรรยากาศประมาณนี้นะครับแล้วก็ ถ้ามีอะไรนะครับพอที่จะแบ่งปันกันได้นะถามกันมาได้นะครับเล็กๆน้อยๆนะ อย่างที่ผมบอกไปว่าสวนถนอมรักษาแห่งนี้เนี่ยก็ เริ่มต้นจากการที่ใช้ทุนน้อยนะครับไม่ได้ใช้เงินเยอะ นะครับใช้แรงเราส่วนมากนะแล้วก็ทำเองนะครับ ผมกับภรรยาก็ทำกันสองคนช่วยกันนะครับอาจจะมีบ้างที่ ให้ญาติภรรยาที่เขาทำข้าวโพดอยู่แล้วเนี่ยในสวนเนี่ยนะครับในแปลงเนี่ย ก็มาช่วยทำ อะไรบ้างอย่างเนี่ยครับปักหลักเขตแดนอย่างเงี้ย เนี่ยก็ได้การช่วยจาก ญาติภรรยาเนี่ยปักหลักเขตแดนนะครับ แล้วก็อะไรที่ ต้องใช้ ทักษะพิเศษ ในการ ทำเนี่ยเราก็อาจจะต้อง ไหว้วานนะครับหรือว่า จ้าง ญาติเขานะ และตรงนี้ก็จะเป็นมุมเผาถ่านนะครับ ที่ญาติภรรยาเขาทำซุ้มไว้นะครับเนี่ย อันนี้เป็นที่เผาถ่านนะฮะ อ่าโอเค ก็เดี๋ยวเตรียมตัวแล้วครับเดี๋ยวจะเตรียมตัวกลับละก็ เติมเสบียงนิดนึงนะฮะก็เอามาด้วย ง่ายๆครับง่ายๆก็ ฟาสต์ฟู้ด ฟาสต์ฟู้ดนะครับของเรานะครับ ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับภาษาเหนือเขาจะเรียกข้าวนึ่งนะฮะ แล้วก็ กาแฟสะดวกดื่มนะฮะเป็นกาแฟสด นี่ จ้างได้นะฮะใครอยากจะจ้างผมเป็นพรีเซนเตอร์นะบอกได้เลยนะ นะฮะ <laughs> แหม มีการแอบขายของซะละ อ่า โอเคครับ ก็ วันนี้ ก็เท่านี้แหละครับ ก็หวังว่า สิ่งต่างๆที่ได้พูดได้บอกกันไปเนี่ยนะครับเล่าให้ฟังเนี่ยอาจจะเป็น ส่วนหนึ่งนะครับที่ มีคนสนใจนะครับอยากจะเข้าสู่วงการเกษตรนะครับ ผมก็เพิ่งเริ่มต้นนะครับอย่างที่บอกไปนะครับ เข้ามาเลยครับใหญ่น้อยมันดีกว่าคุณแน่นอนนะ อยากจะชักชวนกันเลยนะครับ เนี่ยครับ ถึงวันหนึ่งครับเราทำให้กับธรรมชาติทำให้โลกนะครับเดี๋ยวโลกก็จะตอบแทนเราครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับทุกคนก็ขอให้ฝันเป็นจริงนะครับ สุขภาพดีแล้วก็ มีความสุขนะครับ สวนถนอมรักษาวันนี้ก็ สวัสดีนะครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ